คนโปรดผมเลยครับ กิติคุณเชียงสงครับ
ใครวะ
เพลงเขาสายหวานเนี่ยเขาบอกว่าเพลงหวาน อันนี้ก็วาดรูปกระเจียวไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยใช่กูว่าใช่
ครับเป็นวงที่ผ่านการออดิชั่น ใช่แล้วก็อันนี้ไปเล่นทัวร์ ลานรองท่าพระจันทร์แต่ ก็ไม่รู้ว่าเธอจะไป ไหนสักวันหนึ่งฉันไม่รู้ว่าเธอจะไป กับใครคนอื่น
เหมือนอยู่ในโบสถ์เลย
เดี๋ยวเปิดเครื่องมันชอบ ไอ้เครื่องไม่ไฟฟ้ามันเยอะเครื่องมันชอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบุกบ้านเพื่อนคนหนึ่ง
เอาเป็นอะไรบ้าง
เป็น <laughs> มันเป็นหลายอย่างมากเลยอ่ะมันเป็นศิลปินมันทำค่ายเพลง หลายอย่างมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกันนะอันนี้ที่บ้าน บ้านหลังนี้นะทุกคน
ขอโทษทีครับพี่ท้ายครัวปะครับ
ใช่
อ๋อเป็นครัวใช่ไหมครับอ๋อสวัสดีครับผมแจ๊สสปุกนิกปาบิยอมกุ๊กกุ๊กนะครับ ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
โอเค
นี่
ไป
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้คือชุดต้อนรับนะคะ
อ๋อใช่ครับปกติผมออกแสดงผมเล่นอย่างนี้
ออกแสดง
ใช่
เราจะ เปิดสตู และห้องทำเพลง ของ The COVID นะคะ
ก็นี่นะครับแนะนำต้นไม้ สวยดีครับ ผมเป็นคนรักธรรมชาติ
เสียงเหมือนพี่เบิร์ดธงชัย
อันนี้เรามาถึงห้องแล้วนะ
โอเค เอ้ยวันนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวโควิดก่อนไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
อันนี้มัน
ไม่ตามงูไอ้สัตว์
<laughs> เฮ้ยใส่รองเท้าเดินในบ้านเหรอ
ปกติผมอย่างนี้อยู่แล้วครับ ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นห้องนอน
ด่วนแมสครับ
เป็นห้องนอนแล้วก็ห้องทำทุกอย่าง
ใช่ครับเป็นห้องอัดเพลงอันนี้มุมอัดร้องเพลงผมเลยครับ ทุกเพลงที่คุณได้ยินในอัลบั้ม Circle of Love ผ่านไมค์นี้มาหมดแล้ว ใช่
อันนี้คือห้องที่
ไว้ทำงานครับใช่เป็น production
ไว้ทำงาน แล้วก็ไว้นอนด้วย
ใช่ครับก็จะไม่ได้เชือดนะครับไม่ใช่ห้องเชือด
เป็นงานอาร์ตใช่ปะ
อันนี้งาน art ครับมีความหมายนะครับจริงๆมันคือคำว่า kiss some แต่ผมเอาตัดเอา O ออกเป็น E และ E ก็เป็น he ใครจูบ ใช่
ลึกลึกลึกตอนแรกกูจะอ่าน what the fuck
<laughs> อันนี้นะครับงาน art มีคอนเสิร์ต <laughs> ผม
เออ
ช็อตอยู่แล้วนึง ช็อต
เป็นงานอาร์ตโอเค
ครับอันนี้ก็วาดรูปกระเจียวไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยใช่กูว่าใช่
นั่นแหละครับก็แล้วแต่จินตนาการครับศิลปะครับ
ศิลปะอ่ะ
นี่ส่วนนี้ก็เป็นวงโปรดผม The Beatles
The Beatles
กับ Arctic Monkey ครับผมก็นี่รางวัลที่ได้มานะครับรางวัลจากโคอินดี้ นะครับ
โค้ดอินดี้ครั้งที่15
ครับเป็นวงที่ผ่านการออดิชั่น ใช่แล้วก็อันนี้ไปเล่นทัวร์ลานน้องท่าพระจันทร์แต่ปกมันเก่าเลยนะปีที่แล้วครับปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
เปิดนี่ให้ดีกว่า ให้ฟังตัวอย่างเพลงที่ผมทำเล่นๆอยู่นี่มันไฟล์ นี่คือ โปรแกรม Logic นะครับโปรแกรมนำเพลงก็โปรแกรมนำเพลงเนี่ยจริงๆมันมีอยู่หลายโปรแกรม ที่ฮิตๆยังมี Logic Pro Tools Ableton FL แต่ว่า Logic เนี่ยจะเหมาะกับ พวกงานสดแล้วก็มันค่อนข้างหลากหลายจริงๆจริงๆผมถนัดแหละครับมันก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน
ทำไมนึกถึงเหมือนอยู่ในโบสถ์เลยอะ
อย่าเปิดเครื่องแม่งชอบ ไอ้เครื่องไม่ไฟฟ้ามันเยอะเครื่องมันชอบกระตุก ผมก็ใส่เสียงไปเรื่อย
The Ghost The Ghost อ่าของจริงนี่ของจริง
ผมแบงค์ THE KOVIT แล้วก็เจ้าของค่ายเพลง
อืม
PinkBrain Lab ครับ
เออทำคนเดียวเหรอ
อัลบั้มแรกกับอัลบั้มสองนี่ทำคนเดียวครับ ใช่ใช่แต่ก็มีทีมงานมาช่วยนะคือแต่หลักๆการแต่งเนื้อร้องทุกเพลง
อืม
produce เองทุกเพลง ครับผมนี่ซิงเกิลแรกแค่มีเธอ
เอออันนี้เคยฟังอยู่
ไม่เคยฟังครับ
ใช่เพลงที่เปิดให้พี่ฟัง
ครับ
ใช่ที่อยู่ในจุกไง
ส่วนนี้อัลบั้มแรกเอสเนฮี ตอนนี้เหลือ7แผ่นสุดท้ายแล้ว จะหมดแล้วจริงๆที่ไปซื้อได้ที่ร้านน้องครับอาจารย์ครับถ้าร้านน้องยังเหลือเดี๋ยวผมคงไปขายต่อที่ Cat Expo ก็เดือนหน้าเจอกันครับวันที่7ที่8พฤษภาคม
อืม
เป็น EP อัลบั้ม
อืม
ครับผม เนี่ยแสบเต่าชิบหายเนี่ยนะ ไม่ผมฉีดแล้วไงฉีดแป้งตางูอ่ะ
ไม่กังงู
ก็แป้งตางู มันมีแบบสเปรย์ด้วยไง
อ๋อ
เออ
ใช่ใช่
เออ
เนี่ยเย็นชิบหาย แม่งโคตรตอนนี้ทำ PinkBrain Lab อยู่นะครับปล่อยซิงเกิลแรกไปแล้วชื่อเพลงเพียงเธอรอฉัน
เพียงเธอและฉัน
ศิลปินชื่อสมิธนะครับ ก็ไปหาฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งแล้วก็
อืม
YouTube ครับ
เดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้ก็ได้เดี๋ยวดูอยู่
ครับ
ใช่ฟังอยู่
ดูแล้วดูแล้วเพราะ
ได้ครับ
เพลงดีนะ
ด้วย
ขอบคุณมากครับผมเพลงนั้นผมเป็นคนแต่งเนื้อร้องทำนองแล้วก็ produce ร่วมกับรุ่นพี่ ครับผม
อืม แล้วนึกยังไงถึงแบบคิดทำค่ายเพลงเองอะ
ก็เพราะว่าส่ง demo หลายๆค่ายแล้วไม่มีค่ายไหนเอาก็นั่นแหละ เปิดเองแม่งเลย
ทำเองแม่งเลย เออดี
นั่นแหละจุดเริ่มต้นมันคืออย่างนั้นแล้วก็โอกาสได้โอกาสมารู้จักกับพี่โปรดิวเซอร์ที่ดีแล้วก็มีทีมงานน้องๆอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้ส่วนใหญ่ผมจะรู้จักกับคนเบื้องหลังที่ทำเพลงเยอะอยู่ ก็อย่างคนทำให้พี่เป้อารักษ์ที่ทำให้สมอลลูม
อืม
คนทำเพลงให้นนทนนท์ พี่อะไรเงี้ยพี่เบียร์เรคของเอ็กไซ
อืม
แล้วก็อย่างที่ล่าสุดที่เป็นเจ้าของค่ายด้วยกันก็คือพี่ตนแกทำเพลงให้รับเพลงละครให้ช่อง3ครับ
แล้วคุณล่ะคะทำเพลงอะไร
สามชาติไหมครับ เดี๋ยวโชว์เพลงให้ฟังหน่อยแล้วกันโลเทสโลเทส อันนี้มาถ่ายได้อันนี้สมุดแต่งเพลงทั้งหมดเลย แล้วก็
คือแต่งอันนี้แต่งเองแล้วก็ไว้อยู่อย่างนี้เหรอ
เนี่ยทุกอย่างเนี่ยคือ นี่คือตั้งแต่ ผมเริ่มเล่นดนตรีครั้งแรกตอนอายุ7 ขวบ โดยเปียโนชิ้นแรก
อ่ะแล้วทำไมตอนเรียนไม่เรียนดนตรีไปเลยวะทำไมไปเรียนโฆษณา
ก็ เคยจะไปสอบเข้าดนตรีแต่ว่าขี้เกียจอ่านโน้ต จริงๆอ่านโน้ตไม่เป็นนะ พูดจริง อันนี้ก็จอเล่นหนอนนี่ก็เป็นของสะสมอันนี้พี่เป้ให้มา พี่เป้อารักษ์
อืม
ซิกเรต
เออ
เป็นของอัลบั้มอาราโกชิน่าของเขาครับ อันนี้ก็บัตรวงโปรดผมเลย The 1975 อันนี้ผมไปดูมาแล้วก็สะสมผมชอบสะสมบัตรคอนเสิร์ต
อืม เปิดคอนเสิร์ต
แล้วก็นี่บอสซัม นี่ภูมิใจมาก เป็นวงจากอังกฤษซาวดีแนะนำ แล้วก็ที่ภูมิใจพิเศษคือผมได้เป็น VIP ได้ลายเซ็นของเขามา นี่ หาไม่ได้นะเปิดมาจะเป็นนี่เป็นงานอาร์ตของคุณลาฟีน่านะครับเขาวาดนี้ให้ผม ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> นี่เขาทำนายให้ผมคือเขาเป็นดูดวงด้วยด้วยไพ่
อ๋อ
การ์ดที่เขาวาดผมตอนนั้นผมยังผมยาวอยู่
ตัดผมทำไมวะกูว่าผมยาวมันก็เท่ดีนะ
พอดีนั่นนะครับไอ้ Squid Game ครับคือผมไปเล่นมา
สุขุมเกมเออ
ผมไปเล่นมาก็ที่หน้าคุ้นๆนี่คนผมยาวตัวร้ายหน้าผมเอง
จริงอะ
แล้วผมเขาบอกว่า ต้องเปลี่ยนเรื่องแล้วนะต้องเปลี่ยนเรื่องเล่นแล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนลุคตัดสั้นครับใช่ครับ
เอาไหนโชว์เพลงสักเพลงสิคะ
ได้ครับอันนี้เพลงที่ อันนี้เพลงที่คนฟังมากที่สุดนะครับอยู่ในอัลบั้มแรกแล้วก็อัลบั้มสอง
หรือ
ดวงดาราครับ
ดวงดารา จัดไปเพื่อน
ก็ ขอแค่เธอมั่นใจ ที่ไหน ทำเธอทุกข์ทรมาน ฉันเฝ้ามองรอคอยตามหาคือเธอคนเดียวคำตอบของฉัน เก่าเก่าอย่าไปสนใจมันน่าทำร้ายเธอเกินไป คือทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอนได้มองเห็นดวงตาคือทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอนได้มองเห็นดวงดาราคือทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอนได้มองเห็นดวงตาคือทุกๆครั้งที่ ฉันตื่นนอนได้มองเห็นดวงดารา ดวงดารา Thank you <laughs> The KOVIT นะครับฝากไว้ด้วย ไปตามได้ ตามทางช่อง 7 ช่อง 3 ไม่มี นั่นแหละ <laughs> บอกทำไม
เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เพจไว้นะทุกคนอย่าลืมไปตามด้วย
ครับ แล้วก็ PinkBrain Lab ด้วยครับค่ายเพลงเพราะว่าอนาคตอัลบั้ม
ค่ายเพลงค่ายเพลง
4 จะปล่อยใน PinkBrain Lab แล้วใช่มีน้ำจิ้มให้ฟัง
พิงไปแล้ว <laughs> มีน้ำจิ้มด้วย
ใช่ใช่ทำ demo เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จริงว่าเอออดิ
แต่ยังไม่ได้ mix master อะไรใช่ เปิดที่แรกบนโลกเลยเนี่ย
นี่
จริงจริง เธอ แม้อยู่ไกลไม่เจอ ฉันก็ยังห่วงใยได้ good love good life ส่วนฉันชีวิตเดียวได้ไม่มีความหมายเธอหายไปยังกับภาพเธอไม่มีใครเสนอสนองความรักที่ฉันตามหามาแสนนาน
มันก็ต้องร้องเองก่อนอะแล้วถึงจะหานักร้องมา ร้อง
แค่นี้แหละแค่นี้แหละจริงจริงแค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะหลุด
อย่านะจับตัวยากนะคนเนี้ย
แต่ตัวยากนี่ แต่ตำรวจตามจับหลายรอบนะ
เหี้ย ร้อง
ว่าพี่น่ามีท่าน
ก็ ประมาณนั้น
ขอเลยได้ไหมแบบมัน
เออ
ดันนะแต่เดี๋ยวไปตัดออกนะ
<laughs> ขอเลยได้ไหม
กูว่าเดี๋ยวตัดเข้าเลยไม่ตัด
ปะ
ก็ไม่รู้ลองฟังไหมเดี๋ยวเล่น
ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้อ่ะเล่นได้เหรอ
ได้ได้เดี๋ยวเขาคนแต่งเองนะ
เออ
บ้าบอ
<laughs>
เล่นไม่ได้เลย
มีแรงบันดาลใจเปล่าเพลงนั้นอะ
อกหักครับ แค่ <coughs> นั้นแหละ
อกหักจากผู้หญิงคนหนึ่ง
เอาจริงๆนะ
กูก็รู้ว่า
เพลงทุกเพลงที่ผมแต่งอ่ะมันมีชีวิตเพราะว่ามันมีคนอยู่ในนั้นทุกเพลง เดี๋ยวผมไม่บอกหรอกว่าใคร
อืมแต่กูรู้
แล้วผมคิดว่าคุณก็ไม่ได้อยากรู้ด้วย โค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 ไอ้ยังไงล่ะ เมื่อกี้ดูผิดไมค์ไป
วันว่างๆทำอะไรอะ
ทำเพลงแล้วก็ขายเครื่องตรวจ
ทำ
ATK ให้พ่อเมื่อวานเพิ่งไปส่งมา แล้วก็ทำธุรกิจอยู่โรงงานยา
อืม เออที่เห็นบอกทำธุรกิจทำอะไร
ก็ถ้าสนใจ โรงงานยาอยู่แถวปากเกร็ด ราคา330 ล้านถ้ามีใครสนใจก็บอกได้ <laughs>
ราคา
ผมจะได้เปอร์เซ็นต์
ราคาเท่าไหร่นะ
330 ล้านนี่พูดจริงนะเนี่ย
อืม
ไปถ้าสนใจจริงๆเลยรถมาตรฐานอเมริกาเลย
อืม
ใช่ใช่
ใครสนใจ มึงขาย ทั้งโรงงาน
ก็จริงอ่ะก็พูดเรื่องจริงอ่ะ เธอผ่านมากับคนนั้น ส่วนตัวฉัน เดียวดายอยู่ตรงนี้ เมื่อเธอจากฉันไป จากนี้ฉันคงไม่มีหัวใจ ให้ใคร ฉันคงเดินมาผิดที่ ที่แห่งนี้เคยมีเราสองคน
เพลงนี้น่าจะเคยได้ยิน หมูเคยเปิดให้ฟัง บนรถ
ข้ามถนนจูงมือกัน แต่วันนี้กลับกลายเป็น เขาคนนั้น ก็ไม่รู้ว่าเธอจะไป ไหนสักวันหนึ่งฉันไม่รู้ว่าเธอจะไป กับใครคนอื่นไม่ใช่ฉัน ที่ไม่ใช่ฉัน คนนี้ที่รักเธอ
อืม
คนนี้ที่รักเธอ แต่งเพลงอะไรมาตรงกับชีวิตหมดเลย
มึงแต่งแต่เพลงเศร้าอ่ะ
มีทำบีทเกาหลีด้วยนะถ้าใครสนใจอยากจะซื้อนะผมเปิดให้ฟัง
เพลงอะไรนะ
บีทเกาหลี
บีทเกาหลี
มีแต่ดนตรี พอดี
<laughs>
ไปทำเพลง
เอาไว้มาทำเพลง ออนโมโปรดักชันนะคะ
ก็วันนี้ก่อนอื่นผมแบงค์ THE KOVIT ก็ต้องขอบคุณทาง Osmo Production เลยนะครับ ช่องดีๆคุณภาพ ตามกันด้วยนะ Osmo Production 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 มี
เอาไว้เปิดให้แม่ฟัง
ช่อง YouTube อยู่มากมาย
ไปทำเพลง
แต่ หลายรายการก็ไม่เหมือน Osmo Production เขามีคอนเทนต์อยู่มากมาย เป็นช่องที่มีหลากหลาย OCMO Production Oh yeah yeah Osmo Production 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 ลงผิดคอร์ด <laughs> Osmo Production
โอ้ คุยเรื่องรอยสัก
ได้นะ ได้นะ
อืมมันมีความหมายดิ
เอออันนี้ก็
ทุกอันใช่ไหม
ถอดแมสทิ้งนะเนี่ย
เออเขียนว่า
อันนี้ สะกดว่า life is short love is forever
อือหือ
จริงๆได้
ศรัทธาสุด
ไลฟ์สไตล์ ไอคอนเซ็ปต์เนี้ยคือมันผมได้มาจากมหาลัยศิลปากรบอกว่า ชีวิตแสนสั้นศิลปะตลอดไป
ๆอืม
ผมก็เปลี่ยนจากศิลปะเป็น love
อ๋อ
ใช่ เพราะจริงๆผมอยากเข้าศิลปากรมากแต่สอบไม่ติด
เออ
เป็นเลข3เลข5เลข6เป็นเล
356
ขโปรดผม นี่เลขโปรดน้องชาย นี่เลขโปรดน้องสาวแต่จริงๆเลข5มันจะไม่มีขีดตรงกลาง แต่ผมรู้สึกว่าขีดมันก็เท่ดีก็แค่นั้น
มึงเติมเองอ่ะแบบ
ส่วน นี่เป็น
ดอกกุหลาบ
กุหลาบสีดำ
อืม
แปลว่าความหมายมันคือรักนิรันดร์
อืม
ซึ่งรักนิรันดร์มันไม่มีอยู่จริง แต่ผมเชื่อว่านี่มันมีจริงนะ แต่ก่อนผมก็ไม่เชื่อ
ไม่สักย้อนแย้ง
ก็นั่นแหละ
หลังจากที่คุณฟังเพลงไปแล้วคุณรู้สึกไงคะคุณออโต้
อิ่มเอมครับอิ่มเอม
อิ่มเอมเพราะปกติฟังแต่เพลงร็อกนะ
จริงๆผมสายร็อกเลย
จริงเหรอ
ผมสายร็อกเลยผมเริ่มเป็นเด็ก emo มาก่อนหวีเป๋อะ แต่ก่อนหัวเกรียนอะเอาน้ำไปลูบตลอดอะ แล้ว
เป็นทุกคน
ผมไม่ก็บางอยู่ยุคพี่แน็กอะเด็กโปรสเปกอะ
เออแล้วทำไมอยู่ๆแบบว่าเปลี่ยนแนวเพลงเหรอหรือว่าก็คือชอบฟังหมด
จริงๆเพลงร็อกก็มี เนี่ยลองฟังเดี๋ยวเปิดให้ฟังก็ได้
ไม่ ไม่ กูฟังทุกเพลงหมายถึงว่าเอาที่แบบชอบจริงๆอ่ะคือหมายถึงว่าที่เป็นตัวเราอ่ะ
ที่ตัวเราจริง
ชอบเพลงแนวไหน
ถ้าชอบที่สุดนะก็เป็นป๊อปร็อกนี่แหละป๊อปร็อกนี่แหละชอบพวก
อืม
ambient ก็คือพวก sound แบบที่มันทดลองอ่ะ
อืมอืม
ถ้าตัวอย่างเนี่ยวงที่ชอบก็อยู่ในนี้เลย The 1975
เออ 1975อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
The Weeknd Starboy
อืมรู้สึกอันนี้กูชอบเพราะว่ามึงนั่นแหละ
The Strokes
อืม
Radiohead
อืม
แต่ถ้าชอบสุดๆเลยเนี่ย Linkin Park
อ๋อลิคินบาร์ก
Linkin Park ชอบมากก็ชื่อ IG ที่ IG ผมชื่อ Chester Biscuit นะครับก็เป็นชื่อ Chester Bennington นักร้องนำของ Linkin Park Bizkit นี่ก็มาจาก Limp Bizkit วงรุ่นน้อง HTF น่าจะรู้จักกันในวงอินดี้ดีน้องเขาเก่งมากๆผมสนับสนุนน้อง อันนี้โหคนนี้คนโปรดผมเลยครับ กิติคุณเชียงสงครับ
ใครวะ
เพลงเขาสายหวานเนี่ยเขาเป็นเพลงหวาน ผมถึงแต่งเพลงหวานน้องเนี่ยได้จากเขาเนี่ย
หวาน
กิติคุณเชียงสง เรือโคตรไก่ไอ้สัส ไหนนะ เรือวันพีชนะผมไปซื้ออยู่ญี่ปุ่นมานี่ชุดประกอบ
แล้วไม่เห็นประกอบอ่ะ
นี่ประกอบไปแล้ว
เอาประกอบไปแล้ว
นี่ประกอบแล้วนี่ ประกอบยังไม่เสร็จ
<laughs> เขาก็ถึงถามว่าไหนมึงประกอบอันนี้คือซื้อมานานยัง
อันนี้คือว่าโห5 ปีแล้ว ดองมันชาติ
เสียงแห้งปุ๊บเรามีของมาให้นะคะ ทุกคนจะได้อันนี้ไป
เรื่องใหม่เริ่มต้น เดี๋ยวบอกก่อนว่าเสียงแห้ง
โอเค3 2
โอ้โหเสียงแห้งว่ะ กูพูดมากไปเนาะ
อย่างนี้เราต้องมี จึง
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มัน
มึงเล่นใหญ่
มะนาวอ่อนครับมะนาวอ่อน
ใช่
แช่น้ำผึ้งอันนี้ของโปรดผมเลยเฮ้ยขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะ
โอเคเราได้กินแล้ว
ครับ
ทำดนตรีออกมาได้
อ๋อไม่ใช่อ๋อจะกินผิดวิธี
เออ
โอเคต้องเปิดฝาก่อนเนาะ
ใช่ต้อง
อ๋อโอเค
ลองกินดูกิ
ได้
นเลยก็ได้หรือว่ามึงจะเอาไปชงกับอะไรก็ได้
ต้องมาเล่าได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
เอ้า
เฮ้ยเจ๋วเลย แต่ผมไม่กินเหล้าพูดอย่างนั้นนะ
จริง ด้วย
ได้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
โอเค
ครับนี่นะครับ
ไอ้เหี้ย tie-in ทุกที่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเคขายของได้แล้วเฮีย เฮ้ยขอบคุณมากนะโมพี่ออยเลยครับโอเคครับก็
เออ
ตอนนี้ผมโปรโมทเลยแล้วกัน นี่ first single แค่มีเธอจะมี2 track เต็มเพลงแล้วก็เป็น track instrument จะไม่มีเสียงร้องจะมีแต่ดนตรีเหลือ3แผ่นสุดท้ายบนโลกนะครับ
อืม
ก็ไปตามซื้อได้ที่ร้านน้องท่าพระจันทร์แล้วก็อัลบั้มแรกครับ S and He ไปซื้อได้ที่น้องท่าพระจันทร์เหลืออยู่7แผ่นครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่แล้วเดือนหน้าครับเจอกันที่ Cat Expo พร้อมกับอัลบั้ม2ของผมอัลบั้ม Circle of Love
งาน Cat Expo มีเมื่อไหร่อ่ะ
มีวันที่7ที่8พฤษภาคมเดือนหน้าที่ถึงครับ
โอเคแล้วก็จะพบกับ
ครับผม
Osmo Production ที่นั่นด้วยนะคะ
ครับผมก็ฝาก Osmo Production ด้วยนะครับ
โอเค
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
โอเคหลังจากนี้
Love you นะ ฝากช่อง YouTube Channel The KOVIT นะครับเดี๋ยวฝากคง มีให้ลิงก์ข้างล่างนะครับ
ใช่ใช่คงมี
คงมีนะครับ
เดี๋ยวใส่ไปให้
ครับ
โอเค
ลิงก์ The KOVIT แล้วก็ Pink Brain Lab ค่ายเพลงของผมเองกับทีมงานนะครับก็จะ
อืม
เดี๋ยวติดตามข่าวสารได้ตลอด Facebook IG มีหมด Search The KOVIT Search Pink Brain Lab IG ผม Chester วิจิตนะครับ
โอเค
ไม่ใช่ Chester Gill โอเคครับ บ๊ายบาย
โอเคหลังจากนี้ก็จะได้เห็นหน้า
ครับพี่แบงค์
ไบรอันบ่อย
ครับไบอารักทุกคนครับ
ๆโอเค ฝากช่อง
ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe
อาจจะมีรายการใหม่ๆเข้ามานะอาจจะมีเกี่ยวกับเพลงเข้ามาด้วย
นี่แหละครับพิธีกรยืน
พิธีกรเกี่ยวกับเพลงของเราอยู่นี่นะคะ
ครับผมอาจารย์ไบรอันเองครับ
โอเคไปละ
<laughs>